ผมฟันคุณตายไหมเนี่ย
โอ้ยเฮียตัวเฮียเลย
ทำไมมันเป็นสูงมากอ่ะผมปรับเป็นเนี่ย
เอ้า
กลัวเหล็กกลัวเหล็ก
เฮ้ยนี่เสียงลิง
ผมก็ได้ยินเสียงลิง
เฮ้ยลิงลิง
ผมจะให้มันดูดกล้วยผมจะให้มันดูดกล้วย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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ย
สันโคตรจะสอบเลยซักใหม่ ผมเองนี้
มีคาตานะเอามาแม่งดิเฮ้ยผมเห็นดาบ <laughs> เดี๋ยวนะผมลงมอดนี้ดีกว่าผมเห็นดาบเป็นไม้ครับ
ผมฟันคุณตายไหมเนี่ย
โอ้ยเฮียตัวเฮียเลย เอ้าตายเลยโอ้ยเฮ้ยผมตายเลย
โอ้ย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 
เอ้า
ผมก็ตาย
เราอย่าประมาทฮะ
แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะผมได้ยินเสียงร้องไห้
อะไรนี่ ลิงมันร้องไห้ได้ด้วยเหรอ เออ
นี่ผมได้ยินอุ้ยรอดไหมเนี่ยกู เอ้า
โอ้ยผมไม่รอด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 ทำไมมันตบคุณมันตบผมวะเนี่ยผมหล่อ
เออช่วยคนอยู่
โอ้มันดูดกล้วยมา
ไอ้คนต้องฮิวตัวเองละ
เอ้ามันมีคนหิวผมอ่ะไอ้พ่อหนุ่มคนเนี้ยมัน
แปลกๆเนี่ย
ใจดีจังผมหล่อ แปลกเลยเหรอเฮ้ย
มันจะมาปะ มันจะมาปะ เอ้าเอ้าไม่มาโอ้
โอ้ยร้อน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 แรงร้อนแรง
ย เอาเฉยมันก็ไม่โผล่มาสคริปต์อะไรวะเนี่ย
คืออะไรเมื่อกี้
มันไม่โผล่ในสคริปต์อ่ะคือปกติมันจะวิ่งมาใช่ไหมแล้วมันไม่อยู่เฉยมันก็หายไป
เปลี่ยนหรือเปล่าหรือเปล่านะย่างลิงเหรอดาวบก
เฮียเดคำมันมาแล้วลิงลิงใส่แว่น
โอ้ยโอ้ย ทำไมลิงต้องใส่แว่น ตัวอะไรฮะ
โอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมตาย
โอ้ย มาแล้ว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 
ผมกำลังเป็นจอห์นวิก จอห์นวิกถือกระบองโอ้ยอะไรโดนอะไรอะน้ำอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมั่วลงตรงนั่งไปหมดเลย
มั่วจังวะไอ้ผมจะตาย
โอ้ยอยู่มาด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วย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 
ผมกำลังตีอยู่เฮ้ยโดนตบโอ้ยโดนตบ
โอ้ ว้า ลิงมาจากไหนวะเนี่ยลิงมันศูนย์วิจัย
เฮ้ยคนยิงมันคนยิงมันคนยิงมันดิคนยิงมัน
ผมยังอยู่
โอ้ยคอยสิโอ้ยคอยสิบรอดแล้วไอ้ลิงสันขวานไอ้เชี่ยมันยังไงวะ
ผมไม่ไหวแล้วผม ไม่ชอบลิง ไม่ชอบเลยเว้ยอย่างนี้นี่
โอ้ยผมหิวผมกินกล้วยอยู่
อะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะ
ผมกินกล้วย
ผมกินได้
ผมลงน้ำอ่ะอุ้ยมาดิเอ้ยผมขึ้นไม่ได้
ผมอยากกินกล้วย เอาผมก็ลงน้ำ
เอ้าผมขึ้นไม่ได้
โอ้เอ้าลงมาด้วยนะเนี่ย
ไม่ได้ได้ได้ เอ้า เดี๋ยวผมลงก่อน แล้วกัน
โอ้ยโอ้ย คุณมันช้าคุณ
เฮ้ยแทงมามีไฟไหมมีไฟไหม
ไม่ลงแบบผมไหนอ่ะ มียาแก้ปวดครับเอามียาแก้ปวดป่ะ
พิวส์นะฮะเนี่ยมันผมได้ยินเสียงอ่ะหูห่าหูห่าเนี่ยผมเปิดดิลองเปิดดิแล้วผมก็ออกมาเลย
ในน้ำ ลิฟเหรอ
เดี๋ยวผมดูให้ดูต้นทางให้
cover cover cover
ผม cover
ไปแล้วจ้า
what is that เออ เหี้ย
โดดน้ำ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 ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาผม
เอ้ยผมกำลังยิงอยู่
ไม่เอาผม
เฮ้ยลิงไอ้ลิงส้นติง
โอ้ย
เอ้าผมตกน้ำ
เจ็บเจ็บผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บมันจะปาอะไรใส่ผมมันจะปาอะไรใส่ผมมันจะปาอะไรใส่ผม
เอ้าโซอีตาย เอ้าเอาไปผมไม่จะตายผมยังไม่ตาย
ผมจะตายผมจะตายมันนมมันหมาหมู
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบน
มาดิ
มันจะแบ่งผมอยู่มันจะเอากล้วยผม
ผมกำลังยิงผมกำลังยิง ผมกำลังยิงผมกำลังยิงอยู่ ตายยังตายยังตายแล้วเรียบร้อย
ผมไม่ตายผมไม่ตายผมใส่พันรอด
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนไหนวะคุณอยู่ไหนวะ
ผมอยู่หน้าประตูผมอยู่หน้าประตู
เอ้ยผมกำลังมา
มันกระทืบผมมันกระทืบผมลิงเหี้ยหมาหมู
เอ้ยผมกำลังช่วยผมกำลังช่วยได้อยู่ได้อยู่
ทำไมมันกระทืบผมอย่างเดียวเลย
เอ้าเหี้ย
มันกระทืบผมอย่างเดียวเลยไม่ต้องห่วงผมจะกลับมาในร่างของลิง จะดูดกล้วยคุณ
ผมจะช่วยเพื่อนผมมาดิ
แล้วผมจะกลับมาได้ไหมเนี่ย
เออผมจะช่วยคุณออกไว้ยังไง เซอร์เวลอยู่นู่นนี่ก็มาเลย
<laughs> โอ้โห
โอ้คุณอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เจอแล้ว
ทีมคุณภาพไหมทีม
ผมต้องขึ้นไปหาพวกคุณน่ะโอ้ my god
<laughs> มันโดนลิงกระทืบอ่ะ
ลิงตาย <laughs> ลิงหมาเอาขึ้นไม่ได้เราไม่ช่วยคุณเราไม่ช่วยคุณ
<laughs> อ่าผมเกิดได้ด้วยเหรอ
คุณเกิดได้เอ้าไอ้ชาร์เจอร์
เอาไม่มันมีเอา
ไม่สนใจแล้วไม่สนพ่อใคร
เหลาหมดไม่สนลูกใคร
มาดิเฮ้ยผมตึงว่ะผมตึง
โอ้โหขากระเพกอ่ะนี่ตึงแล้วนะ
<laughs> เอ้ยคุณทำใจไว้คุณอย่าเพิ่งตายนะ
ไม่ไหวผมอยากออกไปมันมืดมากเลยเอ้ยใครจับอะไรมีคนจับของผมมีคนจับของผมใครเอาอะไรทิ่มตูดผมอ่ะ
เฮ้ยคุณเงียบๆหน่อย โอเคเตือน
<laughs> ผมหนวกหูมันเหมือนกันมันมืดมากเลยมีคนเอาอะไรมายัดตูดผมไม่รู้อ่ะ
มา เฮ้ยมันมาอีกแล้วต้องรีบไปคนรู้จักคำว่า speedrun ไหมฮะ
ผมอยากกลับบ้านระวังระวังระวัง้
เอ ยวิวว้าวโอ้ยตาย
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
มันลิงวะเนี่ยร้องภาษาไทยวันไหนวะ
สวัสดีสวัสดีอุ้ยมันวิ่งมาคุณเทพคุณเทพช่วยผมด้วยคุณเทพคุณเทพผมน้องด้วย
เออคุณอย่าเพิ่งตายเอ้ยคุณไปเอาปืนใหม่ก่อนคุณไปเอาปืนใหม่ก่อน
เออผมปืนแล้ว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 
ไม่ปืนอย่างนั้นอ่ะปืนในเรือ
อยู่ไหนอะ
ที่นี่ตามผมมาตามผมมาเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เอ้าชิก็ตกน้ำแล้ว
ตรงไหนอะ
<laughs> ตกน้ำเลย
มันมีลิงอยู่ใต้น้ำ
นี่ปืนตรงนี้ปืนตรงนี้คุณมาเอาดิ
มันไม่มีที่ฮิวอะไรให้ผมเลยเหรอ
เอาแล้วเพื่อนคุณล้มอะไรนักหนาเนี่ยคุณอย่าเพิ่งตายไอ้
<laughs>
คุณอย่าเพิ่งตายนะ
คุณเลือกโหมดอะไรเนี่ยคุณ
มัน normal วะ normal
โนโม่
เออเอ้าไอ้คุณลงมาในนี้ลงมาในนี้
ข้างหลังข้างหลังคุณเทพข้างหลัง
โอ้ยชิเลยแล้วเมาดิเออ
คุณเทพเทพอะไรมา
เออ เฮ้ยคุณเออคุณ
โอ้ยมันขึ้นอย่างเดียวมันขึ้น
เออขอเจ็บ
คุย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 
มียานี่ไงกล้วยนั่นกล้วยเก็บเร็ว
คุณเทพก่อนไหม
ไม่คุณเอาเลยคุณเอาเลยไอ้นี่ยานี่ยา
เทพเปิดไหมผมมีระเบิด
เอาผมเปิดมาได้เอา
อุ้ยช่วยผมด้วย
เอาคุณ
ช่วยผมด้วย
สมัครหมดแล้ว
อุ้ยไอ้ลิงจอมขึ้นหัวผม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 
เพื่อน
ผมกำลังจะผมยิงถังน้ำมันไม่ได้อุ้ยคุณเทพ
ไม่มีใครช่วยคุณเลย เอาใครไอ้ใครโอ้โหจะตายเอ้า
เฮ้ย
กอริลล่ากอซิล่ากอริลล่าที่แล้วปาระเบิดไฟอยู่ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้ ย่างผมมันย่างผมผมโดนย่างผมโดนย่าง
เอ้า ไม่ผมย่างคุณผมย่างคุณเอ้าเพื่อนกูก็ล้มอีกเอ้าพี่ผมรอดเฉย
ผมโดนย่าง ผมโดนย่างสดอ่ะชีวิตจิตใจคุณทำด้วยอะไรวะ
เนี่ยมันสามารถสแปมระเบิดได้ เอา
เว้ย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 
เฮ้ยมีกีตาร์
ผมจะขึ้นยังไง
อาจารย์แดงว่ะ
มีหลายคนมีปัญหาเรื่อง
เออผมมาด้วยสวัสดีครับ
ผมอยากเห็นหน้าคุณเซฟจัง คุณเซฟเป็นสวัสดีฮาฟูสวัสดีฮาฟู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮาฟู
มานี่ฮะเราวันนี้เรามีระเบิดนะเรามีกล้วยใหญ่
เอากล้วยแดกครับเอากล้วยแดกครับอ้าวทำไมมันยิงเป็นเส้นตรงเหรอ
เออ ไหน เออใช่
<laughs>
มาดิ
ไม่ย้อยแม่เลย
มาดิ
ผมยิงหมดอะไม่สนลูกใคร
สแปมระเบิดเดี๋ยวมันแหลก <laughs> เฮ้ยเนี่ยวิทย์อ่ะคุณไปยิงมันเลยสแปม
ไหนนะผมอยากยิงมันนานแล้ว
อะสแปมอะ
อุ้ยมันตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
เอ้ยตายตาย <laughs> มันตายแล้วมันตายแล้วมันเล่นง่ายไปหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> มันแบบโคตรจะ easy อ่ะ
จีจีเลยผมว่า
อ๋อคุณยิงผมตกเอ้าไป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 เราต้องทำภารกิจนี้เสร็จฮะถึงว่าจะโกงก็เถอะ
<laughs> เฮ้ยเราไม่ได้โกงอะไรเนี่ยผมต้องพาดหัวคลิปว่าไงอ่ะบั๊กเป็นเหตุสังเกตได้อ่ะ
เออ <laughs> เอาต้องไปตรงไหนวะนี่เราขนาดเรายังโกงไม่พอนะ
<laughs> เพราะโกงจนกบ
เฮ้ยเราไม่ได้โกงเราไม่ได้โกงไม่ได้โกงอันนี้มันเป็นเดี๋ยวนะ
เห็นไหม วิ่งกับลิงผมเรียน
ทำไมมีคอมตรงนี้วะเนี่ยมีคอมตรงนี้ได้ไงอ่ะมันไม่เห็นสมจริงไงเหนื่อยปะ
เออทำไมมีคอม
เออมีคอมตรงนี้ได้ไง
หนูเหรอล้างหนูเหรอ
<laughs> หนูเลยใช้คอมเลยเหรอ เอ้ย <laughs> เออโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้ไม่ตายโอ้ คุณแหลกเออผมเลือผม18แล้วตอนนี้โอ้ผมลาก่อนลาก่อนทุกคน
ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งผมมียา
ลาก่อนทุกคน ลาก่อนทุกคน
เชฟ เห็นผมเห็นผมเห็น
เออ เออ เอาเกิดได้ไงวะเออ โอ้ยอะไรวะเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ย
ผมเป็นนักผจญเพลิง
เอา ไอ้เหี้ยกูเกิดดีๆเอา
อุ้ยคุณเชฟไม่พูดเลย
เอาผมยังโกงไม่พอเนี่ย เออ
ผมต้องโกงกว่านี้